สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้ตอนนี้เวลา5 โมงกว่านะครับ
ดาวทอง
เนื่องจากว่า พระพิรุณท่านมาบนรำพึงรำพันบอกว่า
ที่เป็นจากคุณทีให้ตะวันเลย
อยากกินหัวหมูกับเต่าทอง ขอหัวหมูหัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งหมากพลูเดี๋ยวพระพิรุณจะพาฝนมาตกให้ดูตอนนี้
บอกตั้งแต่ตอนกลางวัน
ความฝันกำลังเป็นจริงแล้วนะครับ พระพิรุณท่านบอกแต่กลางวันแล้วนะครับตอนนี้ แต่จะเป็นจริงขนาดไหน
เพราะว่า
เราก็รอดูนะว่าฝนฟ้าจะตกมาหนักเหมือนอย่างที่พระพิรุณ บอกเมื่อกลางวันหรือเปล่าแหมไม่เคยมีการท้าทายนะครับบอกว่า เต่าทอง ถ้าฝนตกจะให้กินหัวหมูไหม <laughs> บอกถ้ามีหัวหมูมีไก่นะพระพิรุณอยากกินหัวหมูไก่อยากให้พระแม่โพธิ์ศพ มาพลูให้ตายายนะตอนนี้ก็ กำลังโปรยปลายมาแล้วนะครับโปรยปลายมาแล้วแต่ไม่รู้
หัวหมูให้พระพิรุณ
ว่าจะเป็นเวลานานเท่าไหร่นะฮะ เวลาจะเป็นประจักษ์พยานนะว่า
พระพิรุณบอกว่าอยากกินหัวหมูจะลองตกให้ดู
<laughs> มาเลยครับมาเลย
จะได้กินหัวหมูจริงไหมก็เป็นจริงแล้วพระพิรุณก็ตกมาแล้ว
มาเลย ตกเป็นจริงก็ต้องมีน้ำเจิงนองไหลเต็มคลองเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
มา 1-2 ชั่วโมง
อ้าว
เพราะโทษฐานที่เดือนพฤษภาไม่มา
บอก พระพิรุณมาบอกตอนประมาณ บ่าย 2
ประมาณบ่าย 2แล้วพี่น้อง
มาบอกว่าอยากกินหัวหมู
ตอ นบ่าย 2พวกเราก็พากันนั่งภาวนาใต้ต้นขี้เหล็ก แล้วก็พ่อปู่พาไปเที่ยวเขาพระสุเมรุ ลงจากเขาพระสุเมรุพระพิรุณก็มากระซิบบอกว่าพระพิรุณอยากกินหัวหมูตาทองขอหัวหมูได้ไหม ถ้าหัวหมูมีเนี่ยพระพิรุณจะตกให้ดูตอนนี้ก็เริ่ม ละเลงแล้วนะครับตอนนี้ ฝนก็กำลังบรรเลงโปรยปลายมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่
ก็ไก่ตัวหนึ่งให้พระแม่โพธิ์ศพ
<laughs>
ขอมาปูให้ปู่ย่าตายาย แต่หัวหมูพระพิรุณเป็นคนเอา
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเต่าทองก็ได้กินเสร็จสังมังคลายาจามิ <laughs> เต่าทองเป็นลูกหลานก็โอ้ย
ยังไงก็ตกมาแล้วก็คือว่าตก
โอ้ยตกแบบนี้เสียศักดิ์ศรีเด้เนาะ
คือว่าตก
ต้องตกให้มัน ชุ่มฉ่ำหน่อยครับ1 ชั่วโมง
เห็นไหมหนุ่มทางนู้นตกหนักแล้ว
ตกหนักที่อื่นแต่ที่เราไม่ตกอะสงสารเข้า ที่บ้านโคกยางด้วยที่บ้าน บ้านโคกเต็งด้วย และที่นาตมาเจ๊กด้วย
นี่คือหมด เตะงอครบเป็นผิดประเทศไทยเลย
ไม่แค่ของเรานะครับ พระพิรุณบอกจะตกให้ทั่วหน้ากันไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังแต่ตอนนี้ก็เสียงก็ <laughs> บรรเทาแล้วนะครับ พระวิรุณหยุดบรรเลงแล้วเนื่องจากว่าเต่าทองกำลังวิจารณ์หรือเปล่านะฮะ
ท้าทาย
<laughs> ไม่ได้ท้าทายนะครับ
ท้าทายพระพิรุณถ้าตกจริงก็จะให้ ถ้าไม่ตกจริงก็ไม่ให้
ถ้าตกแบบนี้ก็ <laughs> ไม่ไหวครับ
คิดดูก่อนพิจารณาดูก่อน
<laughs> นี่แหละวิดีโอนี้เป็นประจักษ์พยานแก่ท่าน
ถ้าไม่ตกแค่นี้ก็พิจารณาดูก่อน
แล้งมานานนะครับ
กรรมการต้องมีการพิจารณา
ครูบาอาจารย์ท่านกำลังนั่งพินิจพิเคราะห์ดูว่า <laughs> จะลงมาหรือไม่ลงมาดีเนาะปู่พญานาค ปู่พญานาคจะให้พระพิรุณพ่นน้ำอุ้มน้ำมายังไงเนาะแบกน้ำหนักนะ
เอาไม่ช่วยละไม้ของตัวเองอ่ะ
สงสารสรรพสัตว์ทั้งหลาย โอ้ยเนาะ
ขนาดคลีนกกระเดาให้หรอกนะ
ออกไปดูหน่อย
ขนาดจะคลีนกกระเด็กนึงแล้ว
ยาย มานี่ ทำตัวให้เกิดประโยชน์ มานี่
ก็ไม่รู้นะ พอพี่รุนแพ้แล้ว แพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้วโนเวไม่ได้กินแล้ว พอพี่รุนไม่ได้กินแล้วหัวหมู บอกว่าอยากกินหัวหมูแพ้แล้ว ฮะ แพ้แล้ว
กำ
แพ้แล้ว
ลังรวมตัวกำลังรวมเมฆแล้วนะครับ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
อย่าสงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับ
แพ้แล้ว
ตอนนี้พระวิรุณกำลังไล่ตีโอบเมฆ
กรรมการพิจารณาแล้วว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน
<laughs>
มันไม่เปียกไหมทำไมมันหิ้ว
กรรมการพิจารณาดูอยู่
เป่าเยอะใส่ตรงนี้ไม่ได้หรอก
รอบที่สองแล้วพากันหนีจากต้นขี้เหล็กมา
ก็อยู่ในนั้นแหละ
ไม่ใส่เท่านี้หรอแล้วก็มัดเลยหรือว่าอะไร
ใส่ให้มันเต็ม
ไม่ต้องสูงมากเดี๋ยวมันมัดไปมันลง
เดี๋ยวมันบาดนะ
พระพิรุณแพ้แล้ว กรรมการพิจารณา จะให้ดีผ่านหรือไม่ผ่าน
มองดูเจ้า
ไม่ทองคำผ่านหรือไม่ผ่านพระกรรมการจะให้หรือไม่ให้ โอ้ยไม่เอ้ย
เจ็บไหม
ผ่านหรือไม่ผ่าน
ไปไปไม่เป็นไร
มาแล้ว
ผ่านหรือไม่ผ่าน สามผ่านหรือเปล่า
ละลอกนี้ก็ยังไม่ชัวร์ <laughs> หรือหมายังไม่กลัวฝนเลย
ยืดไปดี
<laughs> ไปยืนอยู่ตรงจังก้าตรง
สามผ่านหรือเปล่าจะ
ไป
เนิน
ได้กินหัวหมูหรือเปล่า
ไม่เอ็มตัด
ถ้าสามไม่ผ่านก็ไม่ได้กิน
ฮะ บอกว่า
ต้องสามผ่านถึงจะได้กินหัวหมูนะคะพระพิรุณ สามไม่ผ่านไม่ได้กินนะคะ
<laughs> น้องหมายังไม่กลัวเลยเดินท้าทายต้อง <laughs> ปกตินะหลบนะฮะแต่วันนี้เนื่องจากว่าเขา
ท้าทายพระพิรุณไง
รอมานานแล้วไม่ยอมตกมาสักทีเขาไม่กลัว
เอามา
ตกแหละ
ประกวดร้องเพลงต้องเสียงดีมีน้ำหนัก พระพิรุณตกมาแบบไม่มีน้ำหนักก็ไม่ผ่าน
ไอ้วางที่ไหนก็ได้เอาใส่ถุงมือ
ไม่ใช่พระพิรุณอย่างเดียวตายายด้วย <laughs> แม่โพสพด้วย <laughs> แม่ธรณีด้วย
ไอ้ไม้แบบนี้ในถุงเอาเทออกไปไหนแล้ว
ตายายพระภูมิเจ้าที่ด้วย เนี่ย โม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  ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้น้ำท่วมนาน้ำท่วมนาน้ำท่วมนาให้นาตูหงนาตูหงนาตูหง
คนมีประโยชน์เยอะ
ไอ้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
ไม้นี่ของใคร
ไปกินตรงนั้นไปกินตรงนั้น
แมงตับเต่า
มาไปกินตรงนั้น
ข้างหลัง มันเป็นอีหยัง
เร็วๆ
น้อแมงตับเต่า <laughs> แมงกิน
ไปเทตรงนู้น
โอ้แอดมินน้อยจะเต้น
เป็นตรงนู้น เต้นอะไรสวยสวยสวย
มาจะมาหรือไม่มาเนาะ
สามผ่านไหมนอ
คลิปนี้ก็จะเป็นประจักษ์พยานนะครับว่า ผลการปลุก
คำพูดของพระพิรุณจริงไหม
พระพิรุณจริงๆนะพี่น้อง ไม่ใช่มโนนะครับ ผู้มีปัญญาโปรดพิจารณา ผู้มีปัญญาโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ กำหนดจิตสนทนาผ่านพระพิรุณท่านสื่อสารมาจริงไหมพี่น้อง
เดิมพันกับพระพิรุณ
<laughs> เต่าทองชาแนลเดิมพัน
เดิมพันกับพระพิรุณ
เต่าทองชาแนล โดยน้องสนิทนะครับนะได้พากันเดิมพันกับพระพิรุณ บอกว่า
จริงหรือไม่จริง
อยากกินหัวหมู ถ้าตกมาหนักๆจะถวายหัวหมู แม่โพศพอยากกินไก่ ตายายอยากกินหมากพลู เดี๋ยวจะพาฝนมาลงให้ดูตอนนี้ก็มาแล้วพี่น้องแต่มาแนวเนี้ย มาแนวเนี้ย
มาจริงจะมาไม่หนัก
<laughs> พื้นก็ยังไม่เปียกชุ่มเลย ละเมาะละแมะละเมาะละแมะละเมาะละแมะ โอ้สงสัยจะเริ่มเม็ดใหญ่แล้ว
มาจริงเฮ้ย อย่าทำแต่ท่าทางนักมวย ต้องเป็นนักเลงด้วย ต้องเป็นนักเลงด้วยไม่ใช่ว่าท้าทาย ต้องเป็นนักเลงด้วย
และแล้วก็ผ่านไปทางนู้นนะครับนะ เลี้ยวผ่านไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับ หรือจะไปฟอร์มมาใหม่ <laughs> ฟอร์มมวลอากาศมาใหม่หรือเปล่านะตอนนี้ผ่านไป11นาทีแล้วนะครับ
ยังไม่มีวี่แวว
<laughs> ความหวังพังทลาย
สงสัย 3 จะไม่ผ่าน
เวลาเราเข้าตา
ฮะ
เวลาเข้าตา
ฮะ
เวลาเข้าตาหนู
คณะกรรมการ
ไม่มี
มันแสบข้างนี้อ่ะ
กำลังพิจารณาอยู่
ระวังยาง
มันแสบอ่ะ
ยาง
จะให้ผ่านหรือไม่
ทำอะไรระวัง
ไปล้างแล้วมันไม่หาย
ผ่าน
ไปล้างไปอะไรก็เด็น
ล้างมือ
ทำอะไรระวัง ดอกยางดอกรักอ่ะมันฝาด
มันจะไม่บอกเหรอ
อย่างละเมาะละแมะละเมาะละแมะละเปาะละแปะ
จะนักข่าว
ฮะ
ใครจะสิเป็นที่สอง
ตกหนักบ้านตะเสกหรือว่ามองไกลๆ
มันหนักแบบ
จะ ต้องตีโอบมาทางโน้นถึงจะมาหาเรา
ไม่ใช่หนักแบบมันหนักทางนู้นแบบ
เดี๋ยวพาไปดูกันนะพี่น้อง
เม ฆมันไปทางนู้นอาจเยอะคนอาจเยอะโทรศัพท์เลย
โอ้หนูทางนู้นหนักนะครับ ทางนู้นหนักทางโคกเต็ง
ได้เรื่องนะคะ
โคกเต็งมืดนะครับแต่ว่าทางเรา <laughs> ถอยทับเดี๋ยวเปียก
ช่าง จะดูว่าหนักทางนู้นนะทางเหนือน่ะ นะ
หนักทางไหนก็ช่างขอให้ตก
หนักทางเหนือนะ
คลิปนี้ก็ขอลงคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อนะครับพี่น้อง